กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อน สำบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ พบพ้อกับช่องไอรินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ออกมาบ้านน้าสาวอีกแล้ว ไปบ้านเจ๊สายมาแล้วก็เลยออกมาเลย เจ๊สายกับเจ๊นาแดงสั่งจิหล่อ ก็เลยมาชวนน้าสาวกับเอื้อย มื้อนี้ไปสามคนพี่น้อง นี่ผู้ย่างก่อนนี่เอื้อยลูกป้า น้าสาวยังอยู่นำหลังพี่น้องเอ้ย จักสิได้เท่าใดละมื้อนี้นะ คันบ่ได้ขายก็เอาเมือเฮ็ดอันนั้นพี่น้อง ไปสังฆทาน สังฆทานพาข้าวอยู่วัดบ้านใกล้เคียงกัน วัดห้วยม่วง แม่ชีเสียชีวิตแล้วเพิ่นสิปลงศพมื้ออื่น ถือสังฆทาน เอางัวเขาเจ้าลงมาลุ่มพี้ งัวอ้ายล้านน่ะบ่ งัวเขาเจ้าละบ่อึดหม่องเลี้ยงเนาะ นากว้างเฮ้ย ช่างสิปล่อยไป พวกของเจ้าพอ บ่มีหม่องสิเลี้ยงพี่น้องเอ้ย งัวน้อยก็จริงอยู่ดอก แต่ว่ามันบ่มีหม่องสิเลี้ยงคือของเขาเจ้า นาเฮาบ่มี ได้แต่เกี่ยวหญ้าปลูกหั้นแหละ มาให้มันกินจักมื้อได้สิเบิด เผื่อลงดำนาสิบ่เบิดบ่ เผื่อลงดำนาหญ้าในนาเบิด จักสิเลี้ยงไสแหละ คันยามแล้งไคอยู่พี่น้อง ปล่อย โอ้ย ย่างฮอดเท่านี้ก็เมื่อยแล้ว เมื่อวานนี้เฮามาขุดส่งนั่น ส่งตัวน้ำงัวอยู่นะ ห่มเดียวห่มหวา แต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย ขุดเลย ขุดแมงจี่หล่อ 100 ต่อ 80 บาทพุ้นนะ จนนึกตายแต่ละมื้อ โอ้ย มันมีฮากเผกก็อย่าสุขุดมันนะ
สบายดีพี่น้อง ขุดจิหล่อนำกันเด้อ
เว้ย เจ้าก็อย่าขุดกว่า ฮากเผกก็ยังสิขุด เจ้าบ่ย่านฮากเผกบ่ <laughs> ข่อยน่ะคือ ฮากเผกน่ะข่อยคือบ่ขุดโลดได้ ข่อยมันแข็ง ถูกเพิ่นสาจั่วๆ เสียมเพิ่นเข้าเด้ เพิ่นเลยบ่ย่านฮากเผกฮากหยังกะ คันเสียมบ่เข้านี่ก็เอาแน่อยู่ดอก ฮากเผกน่ะ แข็งกว่าฮากแข็ง ไม่ใช่ตัวจิหล่อ อ้วนอยู่ สองควายตีเดียวเนี่ย โอ้ สองฮูเลย แม่น แม่นแต่ฮูนี่แหละคันแม่น นี่ถึงเลย ตายโคโล มันไปโซ่ก้นมาลง เดี๋ยวเพิ่นว่าคุดแข่งกันเพิ่นว่าไผสิได้หลายมื้อนี้3คน ก็พุ่นแล้วสิได้หลายกว่าหมู่เมื่อวานนี้เราก็ได้หลายกว่าปะว่าพี่น้อง ว่าได้117โตเราได้120กว่าโตนี่ควายนี่เป็นตาสิคุดง่ายเห็นบ่ มันจะบ่มคือควายแมงขนูน นี่นะมันจะเป็นควายแบบ
เมื่อมันแรงหมวยก็โทรมาแล้ว เห็นแล้วว่าเนาะ
<laughs> เราหมักเบิ่งว่า
เบิ่งในช่องมึง
เบิ่งช่องไก่ขั้นบ่ขามโฆษณากับใครอยู่ ถึงอีแล้วบ่ โอ้ย3คนลุยอยู่จ้ะ
เด้อมื้อนี้นะ
ขุดกับพี่น้อง นี่ปะว่ากับขุดถึงแล้วมันบ่ได้เลิกปานใดดอกจ้ะ จิหล่อยามนี่บ่ค่อยเลิก นี่เด้ก็โตใหญ่อยู่แต่บ่อ้วน
พี่น้องจ้า
ยังกินเลยบ่ทันหอดสายซ้ำ ขอมะนาวโหมะนาวเจ๊สายแดก ว่าสิมากินสมแต่คำกำเอาของเพิ่น คุณนี่พอหิว กินสมน้ำลายแตกว่า ถือมากินอยู่โคก ฉันได้ซองแตะเลยได้ฉัน เทิงอีแหละคือเทิงไวแต่เอือเพลงนะบ่
มันเลิกนะ คุณจิโร่จะไปแข่งเพลง
เอือเพลงก็อีนางแล้วบ่คุดจิหล่อไว คอยน่ะสิไวได้แต่แรกๆคอยน่ะบัดคอยเมื่อยแล้วคอยก็เอาเพียลงนี่นะคอยมัน ลายแท้ลายวาด แต้มที่3พี่น้องเอ้ย ขุดไปเรื่อยๆบ่ได้มีไผถ่ายให้ดอก หยัดใส่ข้อง ยังแหละนะ บ่ทันฮอดหมองมันขาวบ่ เมื่อวานนี่คือก้นขาวแท้
เออ
ตื่นบ่ต้น
นี่แหละจ้ะ
ไปตีซะไปหาหมองมันสิ
กูเที่ยงผูกบ่มทะเล
โอ้ยพูดไป
พี่น้องเข้าป่ามาสักพัก บ่ไหวน้ำยุงว่าสะอูดยุงธรรมแท้อูดตัวเอง เฮ้ยสูยาอูดยุงพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเมื่อยแล้วบาดนี่
ดูทานาง
นั่งแล้วเมื่อยแล้ว
ได้หลายเติบได้เพิ่นจากเมื่อยนะพ่อ โอ้ ให้ขนุนก็ได้ เฮาเบิ่งบ่ได้เฮาบ่ได้หักขา พี่น้ามีแต่ควายจิหล่อแหละควายจิหล่อนั่นหลายหลาย สาวเราอันนี้แหละ
ข้าพเจ้านี่บ่ได้เมื่อยยังบ่ได้นอน
ยังบ่ได้หดร้อยบ่
<laughs>
เราดังสาวไปโหลดได้พี่น้องเอ้ย ฮะโอ้ยแบบว่านะบ่ได้ทนหยังพี่น้องทนบ่ได้คือยุงดากนี่หมุนบ่ไหลเป็นปืนอยู่ โพดอีหลีอีหลอได้ท่านมาแท้หัวจิหลอนะหลายหลาย หัวจิหลอนะ แม่นเบิดนะมัน
บ่ได้เงิน80 บาทเขา
ทำมาได้100โตแล้วบ่ได้80 บาทเขาได้บ่
80 บาทบ่ได้ค่าขนมร้านแล้ว โอ้ย ขนมอีกมื้อบ่
เอากินขนมมันบ่ได้เว้าแล้วของมือ
อ้วนแฮงก็ได้
โอ้ยยุงหั่นนะพี่น้องเอ้ยหลายอีหลีอีหลอเลย กลัวหันพี่ปอบพี่เป้าพุ่นละยุง ส่งหม่องส่งสิเข่งๆหม่องได้แน่นะหมุนนะหั่น โดยเฉพาะก้นหม่องมันเข่ง <laughs>
โอ้โห
คันหม่องรวมๆนะมันก็กัดบ่ได้
พวกนี้เลยนะเฮ้ย หลาย
ขุดไปได้ใช่กับพี่ตะปัวจ้ะ หนังสาวจนหมุนไปเลย มันสาวอีนะแม่นี่แถวนี้นะมีแต่ควายนี่
นะ สาวเบิ่ง
เมื่อวานนี่แหละสาวม่วนแต่ มันม่วนตีสาวเพิ่นมีแต่ก้นขาวๆเมื่อวานนี่ เหมือนบ่มีห่มหวาซ้ำพี่น้องเอ้ย ตัวขาวกับขาวมันได้จ้ะ
ท้ออีหยังพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกระสมมันบ่มีหมากไม้หมากตอกเขาได้แถวนี้ เข้าไปกับอีนางวางได้ว่า ใกล้สิฮอดหน้ายายทูนบ่ว่า จะมันพาไปหลอมใด หัวไอ้หัวบ่าคันแก้วน่ะไปเรื่อยๆนะ ไปเพาะต้น ไปเพาะต้นไม้ ต้นไม้ยังว่าสามเหลี่ยมบ่ ชุกหุ่งอยู่ในพื้น ได้กิโลประมาณ20 กว่าโตแล้วมีแต่ห้าวในมือนี่ ได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้ โอ้นั่ง อูดยุงแล้วเลย ได้สามได้สี่แล้วบัดนี้ แต่ว่าน่ะบ่ได้สมูดอกข้าแต่ถ่ายคลิปอยู่นี่แหละ เดี๋ยวจะโตแล้วก็สาวนี่นี่
สอง
เตรียมกับเขาไปจุไปจุไป
หาสิเหลือ น่าขอแล้วหุ่น
ตั้งเถื่อคุดฉากถึงบ่เห็น
โอ้เป่า โอ้ตัวก็เป็นเฮ้ย ตัวกัน
เอาบางทีมันฝนตกแล้วมันก็ออกก็อยู่หูไหม ยุ่งนี่บ่ไหวบ่ไหวยืนกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย คุดต่ออีกก่อนมันสิบ่ได้หา10โตมันสิบ่พอได้ไปสังฆทานได้นี่
โธ่แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก เห็ดปวกก็มาลอยออกแล้วบาดนี้แกงหน่อไม้นางขาว บ่มีผักแว่นเนาะ นะ ลุงจันทร์ว่าอยากได้แกงหน่อไม้เมื่อกินอยู่
เอามา บ่จัน
คือบ่ใส่กระโตกใหญ่เนี่ย
ได้บักจันน่ะ
น้ำนะฮะ บ่
จัน อยากได้แกงหน่อไม้ใช่บ่
ใส่หอยโข่งใส่ เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกกำหนึ่ง มันกำลังสิเริ่มออกเลยนะ บาลี่ได้ลายก็ ได้กินกระตา
แม่ก็บ่กิน
จนอิ่มหมดแล้ว
โอ้กินบ่ได้
สองคน
เบิ่งหาแม่มันลายปะโทษแล้วบ่ฮะ
กินโลนะกูให้กินแล้วกินโลเดี๋ยวมาเว่าแนวนั้นแนวนี้
พอพอพออย่าไปใส่น้ำนะพอพอ
โอ้ยแกงหน่อไม้บ่มีน้ำมันสิแซ่บ
บ่มาอีกแน่กินหน่อย
มามามาพี่น้อง
ฉันละว่าเฮ็ดเพาะ
โตมาแต่ขุดแมงขุดจิรอ
เอาติ๊บข้าวหน่อยมาจกเลยตี
ขุดจิหล่อมาเลย
มาแต่ขุดจิรอ
แห้งเด้ออูนี่
ไปหิวข้าว กินข้าวแกงหน่อไม้
ผ้าลูกอ่ะคนละถ้วยเลย
ใส่เห็ดปวก
เข้าให้ปวกออกเลย
เห็ดออกอะไรเห็ดปวก
เนี่ยได้มาแกงเลย
ลอยมากินข้าวลูก
เพ่งบ่เนี่ย
เออ
เอาไปกับพอแล้วเรื่องแข็ง
แข็งในเฮือนคืออ่อน
ละเอียดแข็งคือกันของเด็กคนเฮา
5,000จะซื้อกี่
ก็เป็นเก้า
โอ้ผัก
ใหญ่ได้
บงบ่ ยอดมะกะทิน
กินหมากกินยอดมา
เอา
หมาบ่มีอ่ะ
นี่6,000
7 8
มามาเขามาหน่อย
12 13 14 มาได้ไหม
เขานั่นแน่แม่บุพาเอานำแม่บุพาไปก้ายเนี่ยอ่อนอยู่หักกินพันบ่แซ่บแง่
เบลใจอะเบล
ไปเล่น
เขาหน้าแซงของเพิ่นน่ะ กิน
ยังหนักขึ้นลงมาดิน
ขึ้นมันสิบ่จักเส้นจักกำไร
ข้าวคือเก่าไหม
เอากินที่สามขาสามแขน
เอาอีแล้ว
เบิดแต่ได้แกงหน่อไม้อย่าถามหาเลยไฟ
มาอีแล้วบ่มาแล้วบ่
ไปบักเต่ามันเจ๊กไปยังไงน่ะ
ทิมทิม
จี้11แต่นี่
ความรักกัน
มาถึงจัว
ผักกระชินจกผักกระเสียบ่เรื่องเอา
แซ่บๆพี่น้อง
เป็นอันนั้นแหละ
จองแอนบอกกินนี่
มันเป็นอันขาวๆเดี๋ยวมันจัก
หิวเลยพี่น้องเลยไปแล้ว
เป็นไงก่อน
เด็ดมาหูดเอา
เออใจ
พากันไปขี่ซะเล้ง
มาเป็น40มาบาท
แล้วบ่กิน
นำมากินน้ำมันก็
ใบซาสองใบ
ซอยคันเอิญมากินแกงหน่อไม้นี่พากันมาซอย